สาระสำคัญเกี่ยวกับการจัดทำประมวลจริยธรรมและข้อกำหนดจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐตามพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช 2562 ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 76 วรรค 3 บัญญัติให้รัฐพึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆ ซึ่งต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าว คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม หรือกมจ.ได้มีมติเห็นชอบกับหลักการและวิธีการจัดทำประมวลจริยธรรม ข้อกำหนดจริยธรรม และการกำหนดกระบวนการรักษาจริยธรรมของหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐได้แก่ การจัดทำประมวลจริยธรรม และข้อกำหนดจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหลักการดังนี้ 1. ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรม ตามที่กำหนดในมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช 2562 2. แสดงให้เห็นถึงอุดมการณ์คุณลักษณะของการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดี และ 3. สอดคล้องกับบทบาทภารกิจของหน่วยงาน ยึดโยงหลักการตามรัฐธรรมนูญ ยุทธศาสตร์ชาติ การแก้ไขปัญหาหรือความเสี่ยงทางจริยธรรมในภาคราชการและสังคมไทย รวมถึงจริยธรรมในบริบทที่เป็นสากล โดยมีวิธีการในการจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่สำคัญคือ 1. จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องภายในหน่วยงาน รวมถึงผู้รับบริการและประชาชน 2. จัดทำร่างประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐให้แล้วเสร็จภายใน 180 วัน นับตั้งแต่วันที่ระเบียบคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์การจัดทำประมวลจริยธรรม ข้อกำหนดจริยธรรม และกระบวนการรักษาจริยธรรมของหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐมีผลบังคับใช้ 3. เสนอร่างประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อกมจ. 4. ประกาศประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในราชกิจจานุเบกษา รวมถึงเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณะ ทั้งนี้หน่วยงานของรัฐอาจจัดทำข้อกำหนดจริยธรรมเพิ่มเติมจากประมวลจริยธรรมให้เหมาะสมแก่ภารกิจที่มีลักษณะเฉพาะของหน่วยงานหรือสาขาวิชาชีพก็ได้ โดยนำหลักเกณฑ์การจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐมาปรับใช้รับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยจัดทำเป็นร่างข้อกำหนดจริยธรรมเสนอผู้บริหารหรือคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณะ โดยมีรายละเอียดขั้นตอนการจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐดังนี้ 1. กำหนดผู้รับผิดชอบ และบทบาทหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ที่สำคัญได้แก่ องค์กรที่มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรม มีหน้าที่ดำเนินการจัดทำประมวลจริยธรรม และกระบวนการรักษาจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในความรับผิดชอบ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐและผู้บังคับบัญชา มีหน้าที่ในการกำกับดูแล ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐในสังกัดปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม หรือข้อกำหนดจริยธรรม กลุ่มงานจริยธรรม หรือส่วนงานที่มีหน้าที่และภารกิจในด้านจริยธรรม ธรรมาภิบาล หรือที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล มีหน้าที่ในการพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานให้มีความรู้ ความเข้าใจ และมีความตระหนักในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม จัดทำข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานที่สอดคล้องกับบทบาทภารกิจของหน่วยงาน ติดตามประเมินผลและจัดทำรายงานประจำปีตามหลักเกณฑ์ที่กมจ.กำหนด คณะกรรมการประจำหน่วยงาน มีหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะนำ สอดส่อง ดูแลและส่งเสริมให้มีการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม ติดตามและประเมินผลการขับเคลื่อนงานด้านจริยธรรมของหน่วยงาน 2. ศึกษา รวบรวม วิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ภายใต้หลักการและวิธีการจัดทำประมวลจริยธรรม และข้อกำหนดจริยธรรม รวมทั้งการกำหนดกระบวนการรักษาจริยธรรมของหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐ 3. จัดทำร่างประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ และรับฟังความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 4. สรุปร่างประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อเสนอคณะกรรมการที่กำกับดูแลพิจารณาเห็นชอบก่อนเสนอต่อกมจ. 5. เสนอร่างประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อกมจ. 6. ประกาศประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในราชกิจจานุเบกษา รวมถึงเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณะเพื่อให้ประชาชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ และมีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลการประพฤติปฏิบัติตนของเจ้าหน้าที่ของรัฐ 7. นำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐไปบังคับใช้ อาจทำได้โดยการจัดประชุมชี้แจง หน่วยงานภายใต้สังกัดเกี่ยวกับการบังคับใช้ประมวลจริยธรรม และการนำไปใช้ในกระบวนการบริหารงานบุคคล ทั้งนี้หน่วยงานของรัฐอาจจัดทำข้อกำหนดจริยธรรมเพิ่มเติม โดยนำหลักเกณฑ์การจัดทำประมวลจริยธรรมมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับภารกิจที่มีลักษณะเฉพาะของหน่วยงาน หรือสาขาวิชาชีพ 8. การจัดทำรายงานประจำปีเสนอกมจ.โดยรวบรวมและประเมินผลการดำเนินงาน การปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม และข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐ ภายใต้สังกัด จัดทำรายงานประจำปีตามหลักเกณฑ์ที่กมจ.กำหนด นำเสนอต่อกมจ.ทุกสิ้นปีงบประมาณ ซึ่งรายละเอียดขั้นตอนการจัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกขั้นตอนสามารถสรุปเป็นแผนภาพได้ดังนี้ กระบวนการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐกำหนดให้มีการดำเนินการดังนี้ ให้องค์กรที่มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรม จัดทำกระบวนการรักษาจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในความรับผิดชอบ กำกับดูแล กำหนดมาตรการจูงใจ และใช้บังคับ โดยอาจกำหนดมาตรการเพื่อใช้ในการบริหารงานบุคคลตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการประเภทนั้น ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดให้มีผู้บริหารที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐประจำหน่วยงาน ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ หรือผู้บังคับบัญชา มีหน้าที่ในการกำกับดูแลให้เจ้าหน้าที่ของรัฐในสังกัดปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม หรือข้อกำหนดจริยธรรม ดังนั้นจึงถือเป็นบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของทุกฝ่าย ในการร่วมมือร่วมใจส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม และข้อกำหนดจริยธรรมอย่างจริงจัง ผู้ที่สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรม สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สำนักงาน กพ. www.ocsc.go.th หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจำขึ้นใจได้ที่ Google Play และ App Store หรือติดตามข่าวสารจากศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมสำนักงาน กพ. ได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ จัดทำโดยศูนย์ส่งเสริมจริยธรรม สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน